จังหวะแรกเมื่อขึ้นบนเวทีนะครับโค้งคำนับหลังจากนั้นก้าวซ้ายตามเครื่องหมายแล้วก็ขวาตามเครื่องหมายแล้วก็เท้าซ้ายชิด ซ้าย ขวา ชิดนะครับ โค้งคำนับนะครับซ้ายขวาชิดซ้ายขวาชิดซ้ายขวาโค้งคำนับจุดที่2หลังจากนั้นก็เดินในจังหวะซ้ายชิดซ้ายชิด ซ้าย ชิด ซ้าย ชิด หลังจากนั้นก็รับปริญญาบัตรจากท่านประธานแล้วก็ถอยนะครับเฉียง 45 องศาทำความเคารพแล้วก็หมุนขวาลงจากเวที